อยากประกอบลำ FPV Racing แบบนี้หรือเปล่าครับ บอกได้เลยครับไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอน คลิปนี้มีคำตอบครับ วิธีการประกอบกับชุดสกรูเวอร์ชัน3 ยาวจนไปถึง setting และพร้อมบินเลยทันที จะเซตยังไงนั้น จะทำยังไงนั้น เริ่มจากตรงไหนก่อน ตรงไหนทีหลัง คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นนะครับผม FPV Racing Drone นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับอยากเป็นสายประกอบนะครับผมบอกได้เลยครับว่า FPVONLY นะครับผมได้จัดทำคลิปนะครับผมสอนประกอบนะครับโดยเวอร์ชันนี้นะครับเป็น Drone School เวอร์ชัน3แล้วครับผมซึ่งเวอร์ชัน3นะครับก็มีการอัปเกรดนะครับผมโปรแกรมนะครับผมอัปเกรดตัวโดรนใหม่ๆนะครับรวมไปถึง receiver นะครับวิทยุนะครับผมสัญญาณใหม่ๆนะครับเพื่อต้องการนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้มาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นกับโดรนแบบ Racing นั่นเองครับผมโดยเราจะสอนประกอบนะครับผมจากคนที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะครับลงมือทำทำตามนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงการประกอบเสร็จนะครับจากนั้นนะครับผมก็มีการ setting ต่างๆนะครับผมค่าต่างๆครับรวมไปถึงการบินด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับไม่ต้องมีพื้นฐานความรู้เลยนะครับผมซึ่งเราจะนำ EP ต่างๆนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับและเพื่อนๆนะครับสามารถเรียนรู้กับตรงนี้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆครับก็อยู่ใน fpvonly.com นั่นเองครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามนะครับกดเป็นเพื่อนกันนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดรูปกระดิ่งนะครับและกดออนะครับใน TikTok แล้วก็ Facebook นะผมใครที่ยังไม่ติดตามนะครับผมหรืออยากมีคอมเมนต์ต่างๆช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับผมยังไงก็แล้วแต่ครับเราหวังว่านะครับคลิปนี้ที่เราตั้งใจทำนะครับจะทำให้เพื่อนๆนะครับผมสนุกกับการได้รู้จักกับ FPV แน่นอนครับผมไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราจะทำการประกอบลำนะครับผมโดยการสอนประกอบนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผม ซึ่งของทั้งหลายนะครับอยู่ใน FPVONLY Shop นะครับผม มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะครับผม สิ่งแรกครับคือเฟรม Chameleon ครับผม มอเตอร์ครับผม FPVONLY Motor ครับ FC และ ESC นะครับของ Diatone ครับ Mamba ครับ F405 นะครับแล้วก็ F40 นะครับผม MK2 ครับกล้อง Foxeer Laser ครับขนาดมินิครับตัวส่งภาพแรงๆนะครับจาก AKK X2 Ultimate ครับเสา Foxeer Lollipop ครับผมเวอร์ชัน4นะครับผมตัวนี้สุดยอดเลยใบพัด ETIC P3 ครับจาก HQ Pop ครับผม และนี่แหละครับก็คือชุดประกอบที่เราจะประกอบในวันนี้นะครับซึ่งทั้งชุดนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ fpvonly.com นะครับผมและเราจะทำลิงก์อุปกรณ์ต่างๆไว้ที่ใต้คลิปครับผมหรือเพื่อนๆสนใจครับสามารถทักไลน์ @fpvonly ได้ครับผมไปติดตามชมกันได้เลยครับ
โอเคครับหลังจากที่เราได้รู้นะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะครับผมตอนนี้มาช่วงถึงการประกอบแล้วครับผมจะเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมแน่ครับไปชมกันต่อครับว่าทำยังไงกันต่อครับ
ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆประกอบเฟรมนะครับแกะเฟรมออกมาแล้วก็ทำการประกอบพื้นฐานก่อนนะครับผม เฟรม Chameleon ครับเป็นเฟรมที่ดีนะครับผมซึ่งมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับหลังจากนี้นะครับเมื่อแกะออกจากซองแล้วครับเราจะทำการประกอบนะครับผมจัดการประกอบได้เลยครับผมผมทำการใส่หัวเฟรมนะครับผมทั้ง2ด้านนะครับแล้วก็ใช้น็อตนะครับ4อันนะครับผมยึดตรงนี้นะครับผมใส่น็อตยึดด้านหลังนะครับผมเขาก็แผ่นอลูครับใส่ spacer พลาสติกทั้ง4ตัวนะครับผมเข้ากับฐานนะครับผมแล้วก็ไขน็อตให้ดีนะครับผมจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนำมอเตอร์ทั้ง4ลูกนะครับใส่ไปก่อนนะครับผมกับเฟรมนะครับผมตอนนี้นะครับเราได้ทำการนะครับใส่นะครับเจ้ามอเตอร์นะครับแล้วก็เจ้าน็อตนะครับผมด้านหลังแบบนี้นะครับผมต่อไปปักกี้สายไฟเข้ากับ ESC นะไปดูกันต่อได้เลยครับให้เพื่อนๆครับทำการเปิดซอง ESC ครับ Member F40 MK2 แบบนี้นะครับผมเปิดออกมาครับก็จะได้อุปกรณ์แบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆหาสายไฟนะครับแล้วก็ปลั๊ก XT60 แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการบักกีนะครับไปที่ขั้วบวกและขั้วลบนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับติดตัวกันกระแสตัวนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับไปทำเลยนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการบักกีนะครับเห็นไหมครับดำกับแดงจะมีเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เครื่องหมายลบอยู่นะครับเป็นดำกับแดงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมาบักกีนะครับกับ XT60 ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่นะฮะในส่วนของตัวกันกระแสนะครับ35 โวลต์ตรงนี้นะฮะนี่นะครับผมบวกกับลบแบบนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาท่อหดคุมนะครับลำดับต่อไปนะครับผมจะเดินสายนะครับผมตรงนี้นะฮะเข้าไปที่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะฮะยังไม่ต้องสนใจนะครับในส่วนของการกลับมอเตอร์หรือการเปลี่ยนวงจรมอเตอร์ต่างๆครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการบักกีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทำการตัดสายนะครับผมแล้วก็เรียงนะครับให้สวยงามแบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็บักกีไล่นะครับ3เส้นนะครับผมนี่นะครับด้านบนด้านล่างเขาจะมีจุดอยู่3เส้นนะครับผมและสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงครับผมนั่นหมายถึงนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับผม spacer นะครับวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวด้านบนนะครับเราจะวางเจ้าตัวFC ต่อไปนะครับผมตอนนี้ทำการบักกีเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้ามีแบตเตอรี่นะครับลองเสียบดูนะครับผมอย่าลืมนะครับ smoke stopper นะครับผมนะฮะเสียบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการช็อตนะครับ smoke stopper จะทำการตัดก่อนนั่นเองนะครับผมเจ้า smoke stopper นะครับผมตัวกันช็อตนะครับผมจะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมนะฮะเราจะใช้นะครับผมเจ้าตัว FC นะครับมาวางด้านบนต่อได้เลยนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับในถุงของเจ้า ESC ที่ให้มานะครับจะมีสายเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ใส่นะครับผมแล้วก็ในถุงของ FC นะครับผมเนี่ยจะให้มาเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆลองหันนะครับผมอย่างเงี้ยเหมือนหันเหมือนกันนะครับก็คือเอาด้านที่เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ครับขึ้นมาครับทั้งสองฝั่งครับจะเหมือนกับ FC ที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆใส่สายเรียงตามเหมือนกันครับเป็นสายแพรแบบนี้ครับใส่เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เรียงให้ถูกนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการใส่สายนะครับเอาให้เหมือนกับแบบของแบบที่สั้นๆแบบนี้นะครับผมเพื่อที่ได้ตรงกันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการกลับมอเตอร์ต่างๆครับเดี๋ยวเราไปทำใน Betaflight นะครับโอเคครับผมขออนุญาตไปใส่สายก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการนะครับเสียบสายนะครับเหมือนกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมจะเอาสายนะครับผมมาเสียบนะครับผมตรงนี้นะครับผมกับซ็อกเก็ตนะครับผมที่อยู่ด้านนี้นะครับผมเห็นไหมครับเนี่ยจะมีที่เสียบสายอยู่นะครับแบบนี้นะครับผมทำการเสียบสายอย่างนี้นะครับเข้าไปนะครับกับซ็อกเก็ตนี้นะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับให้ผมเสียบตรงนี้นะครับผมกับซ็อกเก็ตนะครับที่เป็นเจ้าESC อยู่แบบนี้นะครับผมนะฮะแบบนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมนะฮะจะเห็นได้ว่าสายที่ถูกเสียบไปนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับจากนั้นนะครับผมทำการม้วนสายนิดนึงนะครับผมม้วนแบบนี้นะฮะเพื่อให้จัดเก็บระเบียบได้ดีนะครับแล้วก็หันนะครับผมด้านนี้นะครับเอาแอบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาซ็อกเก็ตต่างๆอย่างเงี้ยครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมนี่ครับการติดตั้งก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองไปทำการ test นะครับโดยการปล่อยไฟเข้าไปครับว่าจะมีการช็อตเกิดขึ้นไหมครับหรือว่าสำเร็จแล้วนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการเสียบเจ้าแบต 4S นะครับไว้อย่างนี้ครับผ่าน Smoke Stopper ครับเผื่อมีการช็อตต่างๆนะครับผมนะจะได้ตัดก่อนนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าสัญญาณจะเข้ามาครับผมเปิดแบตเตอรี่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ โอเคครับถือว่าประสบความสำเร็จครับไม่มีควันขึ้นนะครับแล้วก็สามารถมีไฟติดตรงบอร์ดนี้เรียบร้อยครับผมตอนนี้นะครับผมลำนี้สามารถนำไป setting แล้วครับถ้าใครไม่ติดนะครับผมเจ้ากล้องต่างๆนะครับก็สามารถนำไปเซตได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครจะติดกล้องต่างๆครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับว่าเราจะติดกล้องแล้วก็ vtx ตัวส่งภาพนะครับผมรวมไปถึงเสายังไงนะครับไปติดตามกันต่อครับลำดับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับผมทำการติดตั้งนะครับผมบริเวณหัวของเฟรม Chameleon นะครับผมนะฮะจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับผมนะฮะจะมีตัวเสริมตัวกั้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในระดับแรกนะครับยังไม่ต้องไขน็อตแน่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับที่อยู่ภายในนะครับผมตัวนี้นะครับผม stand off ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ครับผมนำกล้องนะครับใส่น็อตนะครับแล้วก็ใส่นะครับผมเมาส์นะครับผมเพื่อขยายเมาส์ครับเป็น 19x19 ครับเป็น standard นะครับผมจากมินินะครับโทษทีนะครับมาเป็น standard นะครับแล้วก็ทำการใส่สายครับจากนั้นนะครับผมนำกล้องนะครับผมเข้ามานะครับผมเพื่อติดนะฮะติดในนี้นะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็จะทำการไขน็อตด้านข้างครับแล้วก็นำนะครับตรงนี้นะครับผม ปิดนะครับผมตรงนี้นะครับปิดด้านบนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมทำการให้เรียบร้อยครับ ต่อมาครับในส่วนของ vtx นะครับผมทำการเสียบสายนะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับเจ้า vtx นะครับกับเจ้าตัวลำนะครับตรงนี้นะครับไขนะครับผมให้ดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสายตอนนี้นะครับสายนะครับจะถูกแบ่งออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมตรงนี้นะครับดำแดงไม่เอานะครับเราจะใช้แค่ส่วนนี้เท่านั้นนะครับผมนี่ก็คือ4เส้นนะครับจากนั้นครับเพื่อนๆนำมาเสียบนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะมีนะครับผมมีกาวนะครับมีเห็นไหมครับมี V นะครับผมโวลต์นะครับที่เอาเป็นไฟเข้าแล้วก็กาวนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอนะครับสองสายนี้เราไม่เอาแล้วสุดท้ายครับ Smart Audio นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวนะครับเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆนะครับผ่านเจ้าตัววิทยุนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมทำการติดกาว2หน้านะครับแล้วก็กำลังจะเอาเข้าไปแปะนะครับผมด้านใต้นะครับขออนุญาตแปะนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมทำการแปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับวางเอาไว้นะครับผมได้สัดส่วนที่ดีนะครับแล้วก็มีสายนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมจะทำการติดตั้งนะครับระบบกล้องนะครับเข้ากับบอร์ดนะครับเราจะไปอ่านค่าในส่วนของไดอะแกรมกันครับว่าเป็นยังไงครับลองไปดูเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับ Mamba นะครับ Mamba Stack ตัวนี้นะครับของ F405 MK2 ครับได้ทำนะครับนี่ครับผมดูครับเพื่อนๆนะฮะได้ทำช่องนะครับผมแล้วก็ทำไดอะแกรมเอาไว้ดีมากเลยครับเราก็มาหาดูครับผมว่ากล้องนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ3เส้นนะครับออกจากกล้องเนี่ยไปติดตรงไหนนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเจ้า vtx นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผม vtx เนี่ยเราจะต้องไปต่อตรงไหนนะครับผมนะฮะ Smart Audio นะครับต่อตรงไหนนะครับ Video in Data RC นี่ครับก็คือ Smart Audio ที่ผมบอกนะครับผมต่อเข้าไป TX3 ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับจะบอกหมดเลยครับรวมไปถึง receiver ต่างๆนะครับนี่ก็จะบอกครับช่องเป็นไงครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาแค่ Camera นะครับเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเราจะต่อเข้าช่องนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมคือ Mamba นะครับก็เหมือนกันครับผมวิดีโอ Data กาวนะครับผมแล้วก็5โวลต์ครับมีทั้งหมด4เส้นต่อเข้าช่องนี้นะครับเราไปทำกันต่อเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่นะครับทุกช่องนะครับนี่ก็จะต่ออยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะหมวดนี้และหมวดนี้นะครับผมไปทำเลยนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการติดตั้งนะครับผมเจ้าตัวของกล้องนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจะเห็นไหมครับว่าเรียงตามมาเลยครับวิดีโอกาวแล้วก็ไฟนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่ลายสายมาก็เรียงตามนะครับ4ตัวเลยครับนี่ครับผมนะฮะเป็นไฟบวกไฟลบนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวสายสัญญาณครับ Smart Audio นะครับแล้วก็ตัวภาพนะครับหลักการก็คือว่าเราจะเอาภาพนะครับผมส่งไปที่บอร์ดนะครับแล้วบอร์ดนะครับจะส่งภาพนะครับไปที่ตัวส่งและตัวส่งครับจะส่งไปถึงเสานะครับแล้วก็ส่งมาที่เจ้าตัวแว่นนะครับหรือเจ้าตัวรับสัญญาณต่างๆนะครับเพื่อจะเอาข้อมูลนะครับของบอร์ดนะครับไปยังตัวส่งนั่นเองครับถ้าเราต่อตรงนะครับจะไม่มีข้อมูลง่ายแต่ไม่มีข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าต่อผ่าน OSD ครับลำดับต่อไปนะครับถ้าเรามี buzzer นะครับผมมี buzzer แบบนี้นะครับผมนะฮะเราต่อสายบวกลบแบบนี้นะฮะตรงช่องเขาก็จะมีบวกลบ buzzer ตรงนี้อันนี้แล้วแต่คนจะติดนะครับผมเพื่อนๆก็ดูที่ไดอะแกรมนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีเขียนคำว่า buzzer อยู่ต่อตรงนี้นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับนั่นคือเสียง beeper ปิ๊บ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 นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมทำการติดตั้งนะครับเจ้า buzzer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จับ buzzer ไปไว้ข้างหน้านะครับกดนะครับจัดสายให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการปิดนะครับผมในส่วนต่างๆนะครับลำดับต่อไปนะครับผมจะทำการติดตั้ง receive ครับผมใช้ receive นะครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นของ Radio Master นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวRP2 นะครับผมเป็นเซรามิก antenna แบบนี้นะครับผมจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมติดตั้งนะครับซึ่งมันจะใช้ทั้งหมด4เส้นนะครับผม1 2 3 4 ตามนี้นะครับซึ่งพอเราดูจากเจ้าไดอะแกรมนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับผมนี่ครับเราใช้แผงเดียวกับ TBS Crossfire เลยครับผมนี่ไปตามเกมนี้เขาเลยครับเห็นไหมครับเส้นที่เขาใช้ตามนี้นะครับติดตั้งตามนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับจะมีอยู่นี่นะฮะเราติดตั้งตามนี้ครับเขาจะบอกเลยครับว่าช่อง2 TX 1 เห็นไหมครับตามนี้นะครับผมนี่ TX 1 จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ช่องนี้ครับ ตามนี้เลยนะครับ TX RX ตามไปเลยนะครับผมโอเคครับขอติดตั้งก่อนนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมทำการบักกีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ใส่ดำแดงนะครับเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ TX เข้า RX นะครับผม RX เข้า TX นะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะจะเป็น RX นะครับสีเหลืองนะครับอันสุดท้ายนะครับเป็น RX นะครับก็ต้องวิ่งเข้าไปที่ TX ตรงนี้นะครับผมตรงกับตรงไหนครับผมซึ่งตรงกับไดอะแกรมครับในเรื่องของ receiver ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเข้า TX นะครับตัวสุดท้ายตัวนี้ช่อง 2 ตัวนี้ของเป็น TBS นะครับแต่จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้นะครับคือ RX นั่นเองครับวิ่งเข้าไปที่ TX นั่นก็คือตรงจุดนี้นั่นเองครับเห็นไหมครับทุกอย่างนะครับผมเราจะดูตามไดอะแกรมทั้งหมดนะครับผมนี่แหละครับผมคือ receiver ครับตอนนี้ครับโดรนก็พร้อมแล้วนะครับผมนะฮะ ที่จะต้องทำการเซตนะครับผมตรงนี้เราก็เก็บรายละเอียดนะครับเก็บไว้ด้านในให้เรียบร้อยนะครับผมคือปกตินะครับผมจะต้องปิดฝาเพจแต่ผมยังนะครับผมเพื่อทำการ setting ก่อนเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับจะได้กลับมาแก้ไขนะครับโอเคครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมเราจะไปทำการเซตนะครับผมจับเจ้าตัวโดรนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับ EP แรกนะครับผม EP นี้นะครับผมเอาอุปกรณ์ทั้งหมดครับมาประกอบลำครับผมซึ่งประกอบเลยครับตั้งแต่ต้นนะครับยันไปถึงนะครับผม built in นะครับผมจนเป็นลำจนได้นะครับผมตอนนี้นะครับผมเรามาประมาณ 40% แล้วนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการ setting นะครับซึ่งการ setting นะครับต้องใช้ความเข้าใจอย่างมากเลยครับเพราะว่า FPV Only นะครับผมอัดแน่นอัดเต็มเลยครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจเรื่องการ setting นะครับผมแค่ทำตามเราแค่นั้นครับโดรนของคุณก็บินได้แน่นอนครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับผมที่จะประกอบตามคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับผมดูลิงก์นะครับผมใต้วิดีโอได้เลยนะครับหรือไม่นะครับผมก็เข้าไปที่ fpvonly.com ครับหรือทัก LINE @fpvonly นะครับผมอยากประกอบแบบนี้อยากบินแบบนี้นะครับผมสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองครับสำหรับ EP นี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้ EP หน้านะครับผมโดรนที่เราประกอบไว้นะครับจะเริ่มทำการเซตแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นส่วนในเรื่องของการ bind receive นะผมการทำความเข้าใจนะครับผมแล้วก็ setting ใน vtx Smart Audio ต่างๆนะครับผมมันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยครับว่าเข้มข้นแน่นอนครับยังไงก็แล้วแต่ครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับกดลูกกระดิ่งและกดออนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับกับคลิปหน้าคลิปดีๆนะครับผมในเรื่องของการประกอบโดรนแบบนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใน TikTok นะครับผม FPVONLY ครับทักทายมาเป็นเพื่อนกันครับแล้วก็กดรูปหัวใจด้วยนะครับในทุกคลิปของเรานะครับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ EP ที่ 2 ครับในส่วนของ Drone School เวอร์ชัน3นะครับเวอร์ชันนี้เข้มข้นแน่นอนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ